มาดูวิธี การล็อกแบบกำแพงกันครับ ของเราแทบไม่ใช้ไม้ค้ำยันเท่าไหร่ครับ แต่เราใช้ การล็อกแบบ ข้างล่างนี้เขาเรียกว่าสปริงกิฟครับสปริงกิฟ ใช้เหล็ก12เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไปให้แน่น ที่เห็นนี้เราเทประมาณ1.50 เมตรถึง1.70 เมตรนะครับ ครับสปริงกิฟครับ เราใช้เหล็กกล่องคู่ในการ ล็อก ซ้ายขวาครับ ตัวเกลียวนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรจำไม่ได้ครับ เราไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันให้มากนะครับ นี่ครับตัวเกลียว
ตัวอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นเหล็กเกลียวนะครับ
หมุนให้ดู
ก็เป็นคล้ายๆน็อตนะครับ ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆ ถ้าใครทราบ แจ้งทีนะครับ
นี่นะครับ
นะครับ ไม้ที่ค้ำคือเอาไว้ลองยืนเพื่อเทเฉยๆครับ ถ้าชอบฝาก